ในโลกฟุตบอลการเข้าถึงรอบครบ หนึ่งร้อย นัดเป็นเกียรติยศที่นักเตะใดก็ตามต้องการมีในชีวิต ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ พีที ประจวบ เอฟซี มอบเสื้อที่ระลึกให้กับ ประสิทธิ์ จันทุม กองกลางของทีมในเกมเปิดรังเจ้าลำพูนวอริเออร์ในเกมที่สุดยอดและน่าจดจำ นัดที่ สิบเอ็ด ในเซฟ T1 ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่ผ่านมา แต่นี่ยังไม่ใช่เรื่องทั้งหมด การลงสนามครบ หนึ่งร้อย นัดของประสิทธิ์ จันทุมยังมาพร้อมกับสถิติที่น่าทึ่งอีกมากมาย ซึ่งอาจทำให้เหล่าสาวๆต้องการเสื้อของเขาอยู่ในตู้เสื้อของพวกเธอด้วย กับ ห้า ประตูและ สิบเอ็ด แอสซิสต์ทำให้เขาเป็นนักเตะที่มีผลงานที่น่าทึ่งในระดับนี้ และนี่ยังไม่ใช่ทุกอย่าง มีข่าวดีมากมายที่เกิดขึ้นในโลกฟุตบอลไทยในเซฟนี้จิมบีคาตาเกนาก็ไม่ต้องการให้ใครลืมตัวเขาได้กับการเก็บสามแต้มหลังเปิดรังชนะโซต้า เอฟ เอส ในเกมที่น่าตื่นเต้นการท่าเรือก็ไม่ต้องการให้ใครลืมตัวทีมได้กับการคว้าเจ้าเตดาวเด่นของหมอนทองวิทยามาเข้ารัง แต่ที่น่าสนใจคือวิเคราะห์บอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นัดที่ สิบเอ็ด ที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างอุทัยธานีกับเมืองทอง ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจและน่าติดตามจะเป็นใครที่จะเป็นเจ้าของสามแต้ม สำหรับประสิทธิ์ จันทุมก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งในการเป็นนักเตะกับการผ่านการค้าแข้งกับทีมในระดับสูงอาทิสุพรรณบุรี เอฟซี สีหมอก เอฟซี และลำปาง เอฟซี ก่อนที่จะมาร่วมทัพ พีที ประจวบ เอฟซี ทีมปัจจุบันพร้อมกับการติดทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ที่เป็นเกียรติยศในอดีต ข้อมูลเพิ่มเติม ภาพจาก พีที ประจวบ เอฟซี จำนวนผู้เข้าชมที่ หนึ่งสามเก้าสาม และแท็กที่เกี่ยวข้องกับ บี วาย ดี ซี Lion Six League หนึ่ง ประสิทธิ์ จันทุม และ พีที ประจวบ เอฟซี ข้อมูลเพิ่มเติม การแข่งขันล่าสุดในไทยลีก